เดียวกันเนี่ย Policy Fest มันคือการที่ทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุก มันคือการที่ทำให้การเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคน แล้วทำไมเราถึงต้องบอกว่ามี หก Big Bang ที่เป็นธีมของ Policy Fest ครั้งหนึ่งของพรรคก้าวไกล ก็เพราะว่าเราอยากจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่มีวาระเป็นของตนเอง พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ผมเข้าใจว่าคงเป็นคอการเมือง แล้วก็คงจำได้ว่าตอนที่ผมอภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง ในสภา ต่อหน้าครม.ต่อหน้ารัฐบาล ว่าผมฟังพวกเขาชี้แจงมา สองสาม วัน ผมยังฟังไม่ออกเลยว่าวาระของพวกเขาคืออะไรในการเข้ามาเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชน วันนี้จึงเป็นวันที่พิสูจน์ครับว่าพรรคก้าวไกลไม่เหมือนพรรคอื่น และเรามีโปรเจกต์ทางการเมือง เรามีวาระทางการเมือง หก อย่างด้วยกัน หก อย่างนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นระเบิดเวลาของประเทศครับ แต่ถ้าพวกเราตั้งใจทำงาน ตั้งใจสร้างนโยบาย ทำการเมืองให้เป็นเรื่องสนุกตามบูธต่างๆ ผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถเปลี่ยนระเบิดเวลา หก ลูกนี้ ให้กลายเป็นศักยภาพของประเทศไทยไปในทางเดียวกัน วันนี้ที่เรามารวมตัวกันอยู่เดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมของประเทศไทย ก็คงจะมีความรู้สึกที่มันปนเปกันไป บางปีบางช่วงของประวัติศาสตร์ประเทศไทย พฤษภาคมคือพฤษภาคมแห่งความกลัว บางปีพฤษภาคมก็เป็นเดือนพฤษภาแห่งความหวัง สำหรับพฤษภาแห่งความกลัว ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาธมิฬ ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาเลือด ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาอัปยศ ปีสามห้าพฤษภาธมิฬ ปีห้าสามพฤษภาเลือด ปีห้าเจ็ดพฤษภาอัปยศ เราเห็นครับเมื่อพฤษภาธมิฬในช่วงเวลาไม่ห่างจากนี้มากเมื่อย้อนหลังกลับไปหลายปี ก็มีผู้เสียชีวิตเป็นหลักสิบหลักร้อย มีผู้สูญหายที่ยังหาตัวไม่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มี แล้วก็มีคนบาดเจ็บเป็นพัน ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเมื่อปีสามห้า ปีห้าสาม วันนี้พอดีครับ สิบเก้า พฤษภาคม ที่มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินักข่าวคนเยอรมันคนอิตาลี พยาบาล ที่ถูกปราบล้อมถูกกระชับพื้นที่ ตอนนี้หัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ตุลาธนอยู่ที่วัดปทุมณเวลานี้โดยเฉพาะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมในการที่ระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าห้าสาม ที่ราชประสงค์ ยังไม่ลืมอีก สองสาม วันถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ก็คือพฤษภาอัปยศ พฤษภาแห่งความกลัว ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะคสช.เข้ายึดอำนาจประเทศไทย ช่วงพฤษภาครับเดือนหน้าร้อนเดือนที่ มีแต่ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เคยผ่านมา แต่ยังไงก็ตาม พฤษภาก็ไม่ได้มีแต่พฤษภาแห่งความกลัว พฤษภาแห่งความหวังก็มีกับเขาเหมือนกัน ช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบสี่ ล้านหัวใจทั่วประเทศไทยรวมกันเป็นหัวใจหนึ่งเดียวที่เราอยากจะเห็นการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยและทั่วโลกออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเข้าคูหาด้วยความหวังไม่ว่าท่านจะชอบพรรคก้าวไกลหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกลไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคก้าวไกลหรือไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลทุกคนต้องยอมรับว่าทศวรรษที่สูญหายตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจมาจนถึงการเลือกตั้งนี่คือการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่มีประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดที่บริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุด